ฟาเจอศีล อยากให้พ่อท่านขยาย ความ เรื่องภาวะหนึ่ง กับความเป็นหนึ่ง ภาวะกับความเป็นก็อันเดียวกัน ภาวะเป็นภาษาบาลี ความเป็นมันก็คือภาษาไทย อันเดียวกัน ขยายความเรื่องภาวะหนึ่งกับความเป็นหนึ่ง ดิฉันเข้าใจว่าว่ามีสภาวะความเป็นหนึ่งที่ต่างกันคือ เป็นหนึ่งเป็นแบบเทวนิยมในวงเล็บความเป็นพระเจ้า อีกในยหนึ่งคือเป็นหนึ่งแบบสภาวะของพระอรหันต์ นี่คุณก็แยกแยกของคุณเอง แยกเป็นสองจากหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีปัญหาหรอกคนที่เข้าใจหนึ่งเข้าใจสองแล้วแยกสองเป็นหนึ่งหนึ่งในสองสองในหนึ่งมันจะมีอย่างนี้เท่านี้ในโลก จะมีสภาวะสองแล้วแยกให้เป็นหนึ่งให้ได้ แล้วแม้ได้เป็นหนึ่งแล้วคุณก็อยู่กับสองเป็นอนุปคัมมะ เอออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีหรืออันนี้ควรอันนี้ไม่ควร อันนี้มีอันนี้ไม่มี คุณก็อยู่กับสองอย่างนี้ เป็นธรรมดาธรรมชาติของสิ่งสองสิ่งที่จะต้อง ต่างกันทั้งนั้น ปรมาณูสองตัวก็จะต่างกัน อนูสุญญาณูหรือว่านามธรรม สองมันก็ต่างกันหมด มันมีที่อย่างเดียวเท่านั้นคือ นิพพาน ผู้ใดมีนิพพานศูนย์จากกิเลสแล้ว นี่คือสิ่งเดียวเท่านั้นในมหาจักรวาล ที่เป็นหนึ่งเดียว นอกนั้นเป็นเป็นเรื่องคู่แม้จะเป็นของโลกุตระบุคคลที่รู้จักสภาพสอง หรือแม้แต่อวิชชาของโลกียบุคคล ที่เขายังไม่รู้สภาพสองเขาก็หลงว่า เป็นหนึ่ง เหมือนอย่างหลงว่าพระเจ้าเป็นหนึ่ง ที่แท้มีสอง แต่ถ้าเป็นหนึ่งก็คือ จินตนาการ ของเขาอันเดียวคนเดียว นะ แบบเทวนิยมความเป็นพระเจ้าอีกในหนึ่งก็คือแบบสภาวะของพระอรหันต์เข้าใจสภาวะถูกอยู่แต่คุณแยกภาษาออกมาเท่านั้น ที่ยังต้องอาศัยอยู่ก็ใช่เพราะเราเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราก็เป็นแบบ โลกุตระไม่ใช่โลกิยะที่เป็นพระเจ้าเทวนิยมของเขา เพราะถ้าไม่ไม่ลึกซึ้งแล้วจะฟังงงว่าเดี๋ยวดีหรือเดี๋ยวไม่ดี เมื่อชัดเจนแล้วว่าไม่ดีนั้นไม่ใช่เราไม่ดีนั่นก็คือ คนที่เขาเป็นอยู่ ที่เราจัด ดีไม่ดีมันเป็นสมมุติ ในกลุ่มคนนี้ กลุ่มหมู่คนกลุ่มนี้ถือว่าดีเป็นอย่างนี้ไม่ดีเป็นอย่างนี้ กลุ่มหมู่คนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันเพี้ยนไปเล็กน้อยหรือเพี้ยนไปตรงข้ามกันเลยอีกหมู่กลุ่มมันก็เป็นธรรมดา อ่าแล้วแต่สังคมแล้วแต่บริบท แต่ละสังคมแต่ละบริบท ถ้าไม่ได้ซึ้งแล้วจะงงว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี ดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าคะ คุณเข้าใจได้พอได้ได้ได้ดีทีเดียวแต่ว่า มันสับสนระหว่างพยัญชนะกับสภาวะธรรมที่แท้จริง อันนี้แหละยาก มันสลับกันไปบางทีก็งง นะเพราะฉะนั้นไอ้สลับกันอยู่นี่แหละคือมายา มันสลับผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดหลอกเราอยู่ตลอดเวลามายาเนี่ย ส่วนสิริมหามายานั้นรู้ทัน เพราะมันต้องมีสองเสมอ ผิดถูกดีชั่ว นะมันมีหนึ่งเดียวอยู่คือที่มันเป็นมายาสุดยอดมหามายาคือสุขกับทุกข์ สุขกับทุกข์เป็นสองหรือเป็นหนึ่งยกมือตอบสิใครว่าเป็นหนึ่งสุขกับทุกข์ใครว่าเป็นหนึ่งยกมือขึ้น ใครว่าเป็นสองยกมือขึ้น
เป็นด้านเดียวกันเอ้ยเป็นสิ่งเดียวกันแต่คนละด้าน
อ่า <laughs> เห็นว่ามันเป็นสองนี่ยกมือเยอะ เป็นสอง แต่ผู้ที่สำเร็จแล้วสามารถรู้ว่าสุขกับทุกข์เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งคืออะไร เป็นศูนย์ คือไม่มีทั้งหนึ่งทั้งทั้งสอง เป็นหนึ่งคือ รู้ว่ามีถ้ามีอยู่ก็เรายังมีชีวิตมันก็มีหนึ่งกับสองมีเรากับไอ้สิ่งนั้น อันนั้นไม่หรืออันนั้นไม่ถูกอันนี้ถูกอะไรเนี่ยเราก็รู้หมด แต่เรา ก็ไม่ไป รู้แล้วเป็นอนุปคัมมะก็มันมีอย่างเงี้ย อะไรควรอะไรไม่ควรเราก็รู้แล้ว ถึงวาระที่จะต้อง สมทบที่จะร่วมไม้ร่วมมือก็ร่วมกับสิ่งที่ควร ฝ่ายที่ควร ก็เป็นธรรมดา นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ เป็นกลางแล้วผู้ที่ รู้ดีแล้วมีปัญญาแล้ว ไม่ใช่ไม่เข้าข้างคนดีต้องเข้าข้างคนดีช่วยเหลือคนดีที่สมควรตามกาลเทศะฐานะ นะ บางทีเราก็เห็นอยู่แต่เราเข้าข้างไม่ได้ ฐานะเราไม่ใช่ที่จะต้องไปเข้าข้าง กาละนั้นเทศะนั้น ก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ บางครั้งสมควรจะต้องเข้าข้าง อย่างเราไปชุมนุมประท้วงนี่เราเข้าข้างแน่ๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราแสดงออกทุกวันนี้ก็แสดงเข้าข้าง อย่างพวกคุณมาเข้าข้างอโศกไม่เข้าข้างเถรสมาคมอะไรอย่างเงี้ย ก็ชัดๆง่ายๆนะ